สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านจันเซอร์วิสทุกท่านนะคะ สวัสดีวันเสาร์นะคะวันหยุดของใครหลายคนเนาะบางคนพักผ่อนนะคะ บางคนไปเที่ยว บางคนก็มาใช้บริการร้านจันเซอร์วิสนะคะ เดี๋ยววันนี้ย้ำโปรโมชั่นหนักๆ แรงๆ อีกทีหนึ่งนะคะอ่าแต่ว่าวันนี้คิวว่างนะคะ ลูกค้าท่านใดไม่รู้จะไปไหนนะคะหยิบกุญแจรถสตาร์ทรถมาที่จันเซอร์วิสได้เลยว่าจะเป็นเปลี่ยนโช้คเป็นแม็กเป็นยางช่วงล่างนะคะ เราเช็คให้ท่านได้นะคะ นะคะ จันเซอร์วิสยินดีบริการแล้วก็ตอกย้ำโปรโมชั่นหนักๆ แรงๆ กันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้โปรที่เราจัดให้ลูกค้าออกอย่างต่อเนื่องแล้ววันนี้นะคะ ออกไปแล้วสามคัน สวัสดีค่ะช่างจัน
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับล้อ d m a x ตัวนี้เลยเป็น All New ขอบ
โอ้ย
17 นะคะ
โปรตัวนี้ ยางก็ใหม่ แม็กก็ใหม่น็อตล้อก็ใหม่ จุบลมจุบยางใหม่หมดตั้งศูนย์ใหม่ มาที่นี่ที่เดียวครับในราคาโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้ราคาโปรปกติราคานี้ไม่ได้นะ แต่วันนี้เราลดให้ FC ไปแล้วนะครับ
อ่า
ราคาโปรนี้ก็คือหมื่นกว่าบาทนะครับ
คือ หนึ่งหมื่นสามพันบาทเท่านั้นนะคะ ท่านเพียงนำล้อเก่าล้อเดิมของท่านมาแลกซื้อ ไม่ว่าจะเป็นขอบ 16 17 หรือท่านใส่ 18คิดว่ามันหนักไปนะคะ วันนี้เราโปรโมชั่นให้ลูกค้าสำหรับล้อดีแม็กนะคะ ท่านนำล้อเก่าล้อเดิมท่านมาแลกซื้อท่านจ่ายเราเพียง 13,000 บาทถ้วนได้อะไรบ้างนะคะหนึ่งได้น็อตล้อได้แผ่นมีเนียมได้กึ่งล้อได้ถ่วงล้อได้ตั้งศูนย์ทุกอย่างเรามีให้ท่านครบหมดเลยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ
อ่ะทีนี้ FC ครับ
ครับ
มาดูทั้งไอ้ทั้งอาทิตย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของแถมและของโปรเนี่ย
ครับ
น็อตล้อชุดหนึ่งมันตั้งห้าร้อยถึงแปดร้อยบาททำไมไม่คิดตังค์ลูกค้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ยี่สิบสี่ตัว
มันมี ยี่สิบสี่ตัว
ยี่สิบสี่ตัว
แต่ทางเรา
ไม่คิด
ฟรีเพราะมันเป็นในราคาโปร
คิด โปรโปรโมชั่นคือทุกจุดหมดเลย
แล้วก็ ปกติกึงดุมล้อใช่ไหมล่ะ เพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องสัตว์
ใช่ครับ เรื่องสันเรื่องคน
ลูกค้าลูกค้าซื้อของลาซาด้ามาจ้างเรากึง ค่ากึงเท่าไหร่พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
แต่วันนี้ทำให้ลูกค้า
ฟรี
เพราะมันอยู่ในราคา
โปรโล
โอ้โห แล้วตั้งศูนย์ปกติ FC เข้ามาตั้งศูนย์เท่าไหร่
ห้าร้อย
วันนี้คุณมาเปลี่ยนในราคาโปรตั้งศูนย์
ฟรี
โอ้โหแล้วทวง
ในชุดโปร
ทวงล้อล่ะ
ถ่วงแล้วถ่วงให้ทั้ง
ปกติลูกค้ามาถ่วงเท่าไหร่
หนึ่ง
อ่าสี่ร้อยก็สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยสี่ร้อยหกร้อยพร้อมถ่วงสลับยางหกร้อยสี่ร้อยหกร้อย
แล้ววันนี้เมาราคาโปรฟรีไหม
ฟรี
ฟรี
โอ้ฟรีหลายรายการ
ฟรี
แล้วก็พอทำไปแล้วตั้งอาทิตย์
เลย
ครับ
แล้วทีนี้ลูกค้าบอกว่า อยากจะมาสลับยางช่างอาทิตย์
ครับ
วิ่งกินรถสับยาง TFC บอกว่าช่าง บางคนก็บอกว่าหกเดือนมาสับที บางคนก็บอกว่าปีเดียวมาสับที สรุปแล้วกี่เดือนกี่ปี
เอางี้แล้วกัน ถ้าท่านใช้เยอะ
ครับ
ให้ นับเลขใหม่เป็นหนึ่งหมื่นโล
อ๋อ เอายันมายันถึงก่อน
ถ้าใช้ อ่า ถ้าใช้น้อย
ครับ
เอาหกเดือนแล้วกัน
โอ้โห
เพราะว่าบาง
ขนาดขนาดราคาโปรยังมีของแถมอีกเหรอ
มีมีของแถมสลับยางกับล้อฟรีสามรอบภายในสองปี
นี่ แล้วที่ไหนที่ที่ดีกว่านั้นอีก
นี่วันนั้นคือถ้าเปลี่ยนไป
อ่า
หลังเมื่อวัน
เป็นไง
ถ้าเปลี่ยนไปภายในชั่วโมงสองชั่วโมงไปเหยียบ
นี่ครับภายในวันนะครับ นี่นี่นี่
ภายในหนึ่งวัน
อ่าวิ่งออกจากร้านไปยางรั่วไม่ต้องปะ
รั่ว ไม่ต้องปะเปลี่ยนยางเส้นใหม่ให้ฟร
เปลี่ยนเส้นใหม่ ฟรีอี ยู่ในราคาโปรอีกแล้ว
ราคาโปรไม่คิดตังค์นะครับ
แล้ว ยางต้นนี้เป็นยาง Made in Thailand ในราคาโปรภายในสองปีถ้าบวมมาเอาเส้นใหม่
ฟรี
โอ้ขนาดราคาโปรยังประกันอีกสองปีอีกนะ
นะรับประกั่นโครงสร้างยาง
ใช รับประกันโครงสร้าง
นะไม่รู้อุบัติเหตุนะคะ
รับประกันยางบวม
ใช่ แต่ถ้ามันบวมภายในสามปี เราจะแถมยาหมองให้หนึ่งตลับ
สังอาทิตย์วันนี้ FC เขาเป็น FC เรา แต่ไปทำที่อื่นมา
ภายในสามปี
แล้วปรากฏว่าวิ่งแล้วมันสั่นวิ่งแล้วมันสถาน
ครับ
มาให้เราแก้
ครับเราแก้ให้
คุณบอกว่าพี่ทำไมไม่เอาละเอาราคาโปรกับเราแค่หมื่นสามสั่นก็ไม่มี
พี่
สถานก็ไม่มี
พี่ผม
มากับเราคือมันจบ
ผมไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู
แล้วทีนี้เขาไปทำข้างนอกมาแล้วมันสั่น
้ ครับ สั่น
หมดไปสองหมื่นกว่าบาท
อืม
อืม คือเขาบอกว่าพี่ถ้า
เออของโปรน่ะมันดีนะ
ถ้าผมรู้ผมมาหาพี่ตั้งแต่แรกแล้วเพิ่งรู้ตอนที่มันมีปัญหานี่แหละก็เลย
ใช่
หลังๆมาแล้วลูก FC เขาค่อยเปลี่ยนใจเราจะมา
ตอนนี้ ตอนนี้ FC เขาเริ่มรู้จักเราแล้ว
เนาะ จากก็เลยบอกว่า FC
มาที่นี่แล้วมันจบ
กดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ไปแชร์ให้หน่อย
FC บอกว่า
ให้เพื่อนท่านได้เห็น
FC บอกว่า ไอไอโปโปน่ะ มันมีกี่ชุดเผื่อผมจะมาเอามันจะทันไหมว่างั้น มีกี่ชุดจำได้ไหม
แต่
มีกี่ชุด
โอ
เยอะ
้
เยอะมาก
เยอะ
ทำไมเยอะมานี่คือสิบชุดใช่ไหม
เกินของเราของเราเตรียมไว้หมด
เกิน
เพราะว่าตัวนี้ก็คือแทบจะทุกชุดอะเราโปรหมด ไอ้ที่ขายปัจจุบันนี่มันไม่ใช่ว่าราคาขายปกตินะเราโปรทุกชุดนะราคาถูกทุกชุดนะ
ครับ
ใช่ค่ะ ถูกทุกตัว ถูกทุกแบรนด์
อ่า
ต้องรอสติ๊กเกอร์ได้ยัง
F F C จังหวัดสุรินทร์ครับ สวัสดีครับ ครับสุรินทร์สุรินทร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ฝาก FC นะครับราคาโปรนะครับ ราคานี้บอกเลยว่ามันถูกมากยาง Made in Thailand ใส่ไปแล้วไม่สั่นแน่นอน
ใช่ครับ
เอาง่ายว่าเราใส่ไปหนึ่งร้อยคัน ยังไม่เจอปัญหาเรื่องสั่นแม้แต่คันเดียว
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาคะแนนว่าคะแนนเต็มร้อยมันได้ร้อยอ่ะในเมื่อของดีมีคุณภาพใส่ร้อยได้ร้อยคุณภาพร้อยอ่ะ
คือ แล้วแล้วแล้ว
มาเอาเหอะไม่แพง
แล้ว เด็กยางชุดนี้เป็นของ MU-X นะ
เรียก
MU-X มิวเซเว่น
อืม ใช่ถูกต้อง
รถดีขนาดนี้เขาใช้
แล้วรถคันเนี้ยเขาซื้อมาจากเซเว่นนะเฮ้ยไม่ใช่มิวเซเว่น
มิวเซเว่นอ้าวเอาไปไหนแล้วมาพูดต่อดินี่แหละครับ คือปันโป มาดูอีกคันหนึ่งก็ได้
โอ้ คันนี้จะบอกว่า
คุ้มคุ้ม
หมดแล้วทั้งร้านมีชุดเดียว ไม่อยากให้ลูก
แต่อยากให้ดูแต่อยากให้ดูว่ามันเป็นอะไรบ้าง
เนาะ
ชุดนี้ก็ชุดโปรเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างคือ
ใช่
เราแถมหมดเหมือนกัน
ไม่อยากให้ลูกค้าเห็นเท่าไหร่
ไม่ใช่ว่าชุดเล็ก
เพราะว่ามันมีชุดเดียว
มันมีชุดเดียว
เนาะ
แล้วก็ออกไปเรียบร้อยแล้ว
นานๆมาที ราคาไม่แพง ตอนนี้
อ่ะก็มี FC ว่าเขาจะเอาแม็กอย่างเดียวได้ไม่ไม่ได้ <laughs> มันมีชุดเดียว เราขอแล้วกัน
ได้ จะบอกว่าเหมือน Facebook โดนปิดกั้นการมองเห็นเนาะเพราะว่าคนดูไม่ขึ้น
มัน ใช่ครับ
คนดูไม่ขึ้นเลย
มันก็อาจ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 จะมีมั่งตัวนั้น มันไม่ขยับเลยอยู่กับที่เลยอ่ะ
<laughs>
นั่นแหละครับ
ได้ ลูกค้าบอกว่าไม่ไม่ตอบคอมเมนต์เลยอะมาคนดูน้อยเดี๋ยวเราตอบคอมเมนต์ให้
มัน
อ่ะช่างอาทิตย์เดี๋ยวเราอ่านคำถามให้เอ่อวันเสาร์สองแปดห้าเจ็ดสิบขอบสิบเจ็ดมือสองมีไหม
ใช่ครับ สองแปดห้าสองแปดห้า
เจ็ดสิบสิบเจ็ด
เจ็ดสิบสิบเจ็ดสองแปดห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ดไม่มีครับ ถ้าเป็นสองสองหกห้าเจ็ดเจ็ดห้าสิบหกมี
อืมนะ
แต่ไซส์นั้นไซส์พิเศษครับไซส์นอก
โอเคลูกค้าท่านใดอยากถามมาในคอมเมนต์ได้เลย คนดูน้อยนะคะ เดี๋ยวเราทยอยตอบให้
เราทยอยตอบได้ครับผม
นะเชฟตัวเตี้ยยกหน้าหนึ่งนิ้วใส่ยางสองหกห้าหกสิบสิบแปดได้ไหม
หนึ่งนิ้วไม่พอครับ
เนาะ
หนึ่งนิ้วไม่พอหนึ่งนิ้วไม่พอมันเป็นตัวเล็ก
เพราะ ดูตัวอย่างดูตัวอย่างรถคันนี้ นี่รถตัวสูง ลูกค้าต้องยกสูงขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่ ต้องเป็นสรีระ
ถึงจะใส่ได้
ใช่ แต่ถ้าใส่ได้ก็คือเราเราจำเวลาขนของอะไรมันจะติด มันพอได้ไหมพอได้แต่ว่าเต็มซุ้มหนักๆเลยแหละครับเลี้ยวติดแน่นอนแหละครับ
อ๋อ ค่ะ อยากได้ยางขอบสิบเจ็ด
สิบเจ็ดก็มีรถเก๋งรถที่รับนะ
อืม
รถเตี้ยตัวสูงมีต้องบอกไซส์ด้วย
ได้ลูกค้าบอกคนไปเล่น TikTok กันหมดแล้ว
เหรอโอ้ไปดูบางท่านก็ไปดู TikTok มันมันสะดวกอะเนาะ
อ่าแต่ว่ามันเป็นบางทีเขาปิดการมองเห็นเราเนาะทั้งที่เราก็จ่ายเงินคุณนะ
ครับ
เราไม่ใช่ไม่จ่ายนะ
ใช่ครับ
เนาะอ่าเดี๋ยวเราลองออกแล้วก็เข้าใหม่ดูเนาะเผื่อคนจะเยอะขึ้น
ก็
อ่า
ครับผม โอเคครับผม.